ดวงชะตาชาวราศีพฤษภประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกแปด นะครับ หรือท่านที่เกิดในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนนั่นเองนะครับ เดือนนี้การเงินการทองมีเกณฑ์หมุนเวียนดีนะ แม้มีเกณฑ์ค่าใช้จ่ายเยอะก็ตามนะครับ แต่เงินทองนั้นเข้ามาเรื่อยๆตลอดทั้งเดือนอย่างแน่นอนนะครับ ช่วงการงานในช่วงเดือนนี้เนี่ยให้ใส่ใจหน่อยแล้วกันนะ งานค่อนข้างหนักนะครับ การรับภาระเรื่องงานค่อนข้างเยอะ ลักษณะของการทำงานมีลักษณะการที่ต้องทุ่มเทนะครับ ใช้ความอดทนในการทำงานค่อนข้างมากนั่นเองนะครับแต่หลังวันที่ สิบหก มีนาคมไปแล้วนะครับ ตำแหน่งดาวพุธย้ายเข้าราศีกุมส่งผลให้การงานของเราเนี่ยค่อนข้างคลี่คลายหรือเบาบางลงบ้างนะครับ ด้วยตำแหน่งเกี่ยวกับลาภะนั่นเอง ส่งผลให้ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะอุปถัมภ์เรา หรือการทำงานของเรามีความราบรื่นขึ้นคล่องตัวขึ้นนั่นเองนะครับ ความรักครับในเดือนนี้ให้ระวังความขัดแย้งบ้างนะ มีเกณฑ์อาจจะต้องมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีการแก้ไขในเรื่องความรักความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ มีโอกาสขัดแย้งกันนะครับ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่เข้าใจกันหรืออาจเป็นลักษณะการเรียนรู้ก็ได้นะครับสำหรับคู่รักใหม่ๆนะครับ แต่คนที่อยู่กันมานานแล้ว หรือคู่รักเก่าๆให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องความเข้าใจผิดหรือความขัดแย้งเล็กน้อยๆเกิดขึ้นได้นะครับ สุขภาพครับเดี๋ยวนี้ระวังมากๆเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องการปวดกระดูกปวดหลังนะครับ การเจ็บตามข้อตามเข่าตามแข้งต่างๆนะครับ ผลมาจากการพักผ่อนน้อยและการทำงานหนักนั่นเองนะครับ ประกอบกับส่วนหนึ่งเข้าในเดือนนี้ด้านการงานมักส่งผลที่ผู้หลักผู้ใหญ่มักให้การสนับสนุนกันเดียวกัน ก็จะให้เราทำงานหนักด้วยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นชาวเดือนชาวพฤษภครับ ในเดือนนี้ใส่ใจสุขภาพเป็นหลักแล้วกันนะครับ เรื่องเงินเรื่องทองค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ฝากไว้ที่นี้ครับสำหรับชาวราศีพฤษภประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกแปด ครับ
ถ้าท่านชอบคลิปดวงโชคชะตาหรือการพยากรณ์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์เพิ่มด้วยนะครับขอบคุณครับ